โอเค แนะนำแฟนตาซีอีกหนึ่งเรื่องในดวงใจ นั่นก็คือ The Night Circus ค่ะ by Erin Morgenstern และแอบไปดูมาแล้วก็คือมีแปลไทยด้วยอ๋อมีแปลไทยด้วยอ่ะ โอเค ก็คือ The Night Circus นะคะ หรือว่าละครสัตว์รัตติกาล คือมีความแฟนตาซี มีความ magical คือมันมีความ magic มีความเวทมนต์จริงๆ อยู่ในนี้ แล้วเรารู้สึกว่ามันคือคณะละครสัตว์ที่แบบเป็นสีขาวกับสีดำ แต่ด้วยเนื้อเรื่องด้วยความสัมพันธ์ด้วยบรรยากาศทุกอย่างมันเหมือนมีสีสันไปเอง มันมีความฝันฝันมีความมันมีเสน่ห์เหลือเกิน ถ้าถามว่าเรื่องไหนที่โดดเด่นในเรื่องของบรรยากาศ การสร้างบรรยากาศ การสร้างธีม mood and tone เรื่องนี้ก็คือโดดเด่นมากเวอร์ Night Circus เนี่ยก็คือเป็น circus หรือละครสัตว์ที่มันจะมาตอนกลางคืน คือจากที่มันไม่มีอะไรอยู่ อยู่ดีตอนกลางคืนก็โผล่ขึ้นมา อย่างนั้นเลย เหมือนแบบ magic คือโผล่ขึ้นมาตรงนั้นแล้วเขาก็จะไปปรากฏตามที่ต่างๆของโลก ตามเมืองต่างๆ แล้วคนก็จะแบบรีบกรูกันไป เพราะมันมีความแบบอุ้ยมีความตื่นเต้น มีความอะไรมากมายที่น่าสนใจอยู่ในนั้น เออ และไม่มีการบอกเตือน ไม่มีการประกาศ ไม่มีการโฆษณา จากตอนนี้มันไม่มี อยู่ๆมันก็ผุดขึ้นมาตอนกลางคืน เออ แล้วมันก็จะหายไป ราวกับความฝัน ชื่อเขาจริงๆก็เลยเป็น Le Cirque des Rêves หรือว่า The Circus of Dream มัน feeling อ่ะจริงๆ แล้วบรรยากาศทุกคน ถ้าเราเข้าไปใน circus เนี่ย มันก็จะมีแบบขาวดำมีเต็นท์ต่างๆต่างๆ แต่ละเต็นท์ก็จะมีแบบมีการดูดวง มีไพ่ มีละครสัตว์ มีกายกรรม มีแบบภาพลวงตา มีทุกอย่างที่มันแบบ Amazing มากๆอะ mood and tone มันดีมากจริงๆ อะไรเงี้ย แล้วสำคัญก็คือถ้าเราอ่านไปเราก็จะรู้ว่าจริงๆ มันเหมือนเป็นเวทีแข่งขันกันของสองคน ก็คือมาโก้และซีเลีย เด็กสองคนเนี้ยผู้หญิงและผู้ชายเนี่ยแต่แรกเลยคือเหมือนเขาถูกปลุกปั้นมา เรียกว่าปั้นมา เพื่อให้สองคนเนี้ยมันแข่งกัน และอันเนี้ยเป็นเหมือนเวทีในการแข่งขันในการ perform ว่าใครเนี่ยจะสามารถแสดงใครที่จะแสดงความใครที่มันจะยิ่งใหญ่กว่ากัน ว่าอย่างนั้นเถอะ มีมายากลมีความ magic ของจริง มีอะไรก็คือปนกันเข้าไปก็คือเอาเป็นว่าสองคนชะตาชีวิตอะมันถูกวางมาให้แบบ แข่งกันอะ fight กันในที่นี้มี romance นิดหน่อยอะอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าไม่พูดเลยดีกว่าไม่อยากจะ spoil เนาะก็คือ เราอยากจะบอกว่าเรื่องนี้ก็คือมันดีตรงที่ว่าเล่มเดียวจบนะคะ อ่านได้เลยแล้วก็ภาษาก็จะสวยๆบรรยากาศก็สวยๆข้อเสียนิดนึงก็คือค่อนข้างที่จะ slow pace คือช้านิดหนึ่งเราให้ 4.5 เต็ม 5 แต่ชอบไหมชอบมาก คือมันอินแล้วรู้สึกว่าแบบยังไม่อยากให้จบ ยังไม่อยากให้จบ มันรู้สึกมันอยากให้ความ magical นี้มันแบบมันต่อไปอีก มันต่อไปอีกเรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย นี่คือ feeling ที่อ่านตอนนั้นแล้วจำได้ว่าจบแล้วรู้สึกแบบยังไม่อยากให้จบ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็คือเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราชอบมาก ก็คือหาอ่านได้เนาะทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ แนะนำ The Night Circus by Erin Morgenstern.